นะคะ อ่าสองเก้าศูนย์ ซื้อหนึ่งได้หนึ่ง จัดโปรไว้ตั้งแต่สิบเดือนสิบอีหยังฝ่ามันตื่นอย่างนกบินก็ให้มันบินได้นะนกบินมันก็ตื่นนกบินมันก็ตื่นบอกฟ้าเดี๋ยวท้องฟ้าท้องฟ้าท้องฝอยฟ้าฟ้า หยอกตั้งแต่หลาน หยอกตั้งแต่หลาน พ่อไปเอารถกระบะมาตอนแรกเอารถกระบะจอดไว้หน้าบ้าน หลังโน้น รถตู้ไปจอดแล้วบอกว่าเผื่อพี่พีจะใช้มันก็ไม่ได้ใช้รถนะไม่ได้ไปไหน เนี่ยพี่โมเมนต์เราหอด อุดรแล้วโอ้เราหอดขอนแก่นแล้วป่ะนี่ แล้วออกแต่เที่ยงสี่หาทุ่มแล้วก็สิหอดอุดร โอ้ย โอ้ย อะทำกันทำไม หยอกกันแค่กันพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จิ้มมาได้เลยจิ้มโอ้โห มันกัดคน ขั้นเฉียวพี่น้องขั้นเฉียวเดี๋ยวอ่ะสู้กันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเอออ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะในไลฟ์ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดียังไง ไม่แทะน้องไม่ทำน้อง สวัสดีค่ะก่อนมิโซะมิโซะอุด้งโซเบิ่งแนมตากันเบิ่งว่าแนมกัน เบิ่งมันคู่กัน เอาใหม่คู่กันคู่ยังไง เมื่อกี้นี่เป็นอะไร มองตากัน อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม แม่กลับอุดรไหมคะไม่ได้กลับค่ะแม่อุ้มมีงานเยอะเลย งานบริษัทแม่อุ้มเนี่ยเยอะเลยเยอะเลย ยิ่งเขาหยุดแม่อุ้มมีงานเยอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าได้เลย ต้องวางแผนการตลาด เวลาว่างเยอะไง อย่ามองตาได้ไหมเออเอออะรักกันรักกันไม่ให้ไม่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 ให้รักกันรักกัน รักกัน รักกันก่อน <laughs> ซูโม่ไปไหนซูโม่นอนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขันให้ตื่นก่อน สองตัวนี้บริหารให้มันเหนื่อยก่อน ให้มันเหนื่อยแต่ไม่ให้มันหลับหลับได้แล้วนอนได้แล้วตั้งแต่มายังไม่ได้นอนเลย เมื่อไหร่จะนอนตอนกลางคืนก็ตื่นเล่นอยู่นั่นน่ะ อ่ะอ่ะจุ๊บกันจุ๊บกันรักกัน เอา <laughs> บอกจุ๊บกัน สวบกันไม่ใช่สวบกันไหมจุ๊บกันไหมจุ๊บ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  อ่ะจุ๊บกันจุ๊บน้อง อ่ะ อามิโซจุ๊บน้องจุ๊บซูโม่จุ๊บจุ๊บอุด้งก่อนจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอ่ะรักกันรักกันบ่ฮัก บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮักตะกร้าหมายเลขหนึ่งตะกร้าหมายเลขหนึ่งมาร์คทองคำนะครับ หนาคือลิงมาเนี่ยขนเพื่อนนะ อืมอืมอืมหนอมือหืออยู่ ตัวไวมากที่จริงแล้วเดือนกว่าชีวภาพไม่ควรจะเท่านี้นะ พ่อกับแม่มันมายูมิมาสองเดือนยังตัวเล็กๆเอง อันนี้นมแม่มันดีมากมันเลี้ยงลูกดีครับแข็งแรงตัวลีดดงดงดงแลนบ่บ่ยางธรรมดาได้แลนเห่าแลนเห่านั่นเนาะ ขั้นเฉียวขั้นเฉียวเฮ็ดจังไดมันก็บ่สวงบ่สะใจ นอนนี่แน่ นี่แน่อยู่อย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายบอกอะไรฟัง ยายจะพูดอะไรให้ฟัง ตกลงสามเอ็ดมีงานไหมรอฟังค่ะตัวโตตัวโตโตจะเท่าพ่อแล้ว พ่อมาสี่เดือนยังเล็กๆเองเลย โอ้ โอ้อ่างับยายได้งับยายได้แต่อย่าให้มันเข้าลึก เออ อือ เขียวแม่ป้า อือมันใบเลื่อย โทษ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 เบิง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 นั่น สวัสดีค่ะ ถ้าเอาไปมันก็ไปกวนไอ้พวกที่นอนอยู่ มันก็จะไปปลุกเขาให้ตื่นปลุกเขาเล่น มันจะต้องนั่งทรมานแบบนี้ให้มันง่วง ดูตาเขมิง มิสวะตาเอาเรื่องก็เอาเรื่องจริงๆตาเขมิงดูสิภายใต้แว่นตาอันนั้น แววตาเอาเรื่องนะเนี่ย เป็นผู้หญิงที่เอาเรื่องตาต้อม ไอ้นี่ตาห้างไอ้นี่ตาต้อม โอ้ยมาผู้หายแต่นอ โอ้ยมาผู้หายแต่นอ เอออ่ะเดี๋ยวคุณยายในไลฟ์ เดี๋ยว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 แม่แม่ในไลฟ์จะดูหนู นี่เขาไม่ได้ดูความสนนะเรียกใครน่ารักใครน่ารัก ใช่ไหมคะเห็นประกาศว่ามี ง่วงหรือยังง่วงกันไปนอนไหมนอนไหมคะ นอนหรือยัง สวัสดีค่ะแคทสวัสดีนะคะพี่แคทสวัสดีนะคะ กับมีกันอาจจะมีแหละค่ะสามสิบสามสิบเอ็ดงาน พี ยู ทั้งคู่ แต่ว่า ยี่สิบแปดน่ะ น่าจะยกเลิก น่าจะจัดไม่ได้ น่าจะจัดไม่ได้ แต่พรุ่งนี้อ่ะคือว่างยี่สิบเจ็ดว่างยี่สิบแปดมีงาน <laughs> เอ๊ะฮอนหลานได้เนี่ยให้เบิ่ง ดีป่ะ เนี่ยฮอนหลานนอนเออหลับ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  อยากหน้าขาวใสนะคะสบู่อุ้มรัก กับมาร์ค ใช้คู่กันล้างหน้าแล้วก็มาร์คสัปดาห์ละสามครั้งลงสกินแคร์แบบลื่นปลื้ดง่ายมากลงอะไรไปหน้าจะละเงายังไม่ได้ไม่ไม่ได้จิ้มหน้ายังไม่ได้ไปจิ้มนะ ไปดูก่อนเด็กๆพวกนี้ไปจิ้มที่ไหนกัน <laughs> ไปจิ้มที่ไหนก่อน จิ้มที่ไหนก่อน อู้ อู้ เออโอ้เอเอเอ คือจังคือชิสูบ่คือชิวาวาเลย อ่ากรรมพันธุ์ยูมิขนยาวตัว ปู่ย่าตายายเขาขนยาวด้วยยูมิเป็นลูกผสมไง เขาเป็นผสมชิวาว่าขนยาวกับขนสั้น ตระกูลเขาขนยาวด้วย ตากับยายเขา ขนยาว สีขาว ขาวกับน้ำตาลช็อกโก้เขามาผสมกันให้มันได้ลายเนี้ย ซึ่งมันเป็นลายที่แบบ มันขายง่ายแล้วมันก็มันพารามันสูง สวัสดีค่ะฟาร์มเขาจะผสมมาอยู่แล้ว ยูฟ่านี่ก็คือพาราสูงตัวเล็กหัวแอปเปิลหน้าหัก ถ้าเป็นปลาทูก็ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหักอ่ะ นั่นแหละ เปรียบลักษณะพาราปลาทูก็คือแพงสุดของปลาทูแพงสุดของชิวาว่าไอยูฟ่านี่แหละค่ะ นี่ลักษณะของยูฟ่าตัวเล็ก แต่ซูโม่จะเหมือนพ่อลักษณะ body เหมือนยูฟ่าแต่เราไม่ดามหูเราปล่อยธรรมชาติเขาดามหูเสร็จแล้วก็ถึงปล่อยออกมาจากฟาร์ม สองเดือนน่ะเล็กๆยูมิเหมือนกัน ลูกผสมตาไซบีเรียนตาสีฟ้า คนนี้ได้ตาสีฟ้ามาคนนี้ได้ตาดำจากยูฟ่าตาโตและตาดำคนนี้ได้ไซบีเรียนมา ของยูมิแล้วขนคล้ายใกล้เคียงเหมือนแม่แต่ขนปุยเหมือนตายายเขา ตระกูลเขาขนปุยนะ แต่ยูมิอ่ะกึ่งกึ่ง สองตัวนี้ขนปุยน่าจะแบบเหมือนแม่ ตาเหมือนพ่อพ่อหักหน้าหักหน้าหักพ่อหัวแอปเปิลเหมือนพ่อไง แต่ซูโม่โอ้ยเหมือนพ่อมากทำมาเองสีเหมือนเป๊ะฟ้ามันรักมากนะนักซูโม่อะ มันคิดว่ามันคงขาวมันลูกมันนี่หล่อมันกลัวไงมันไม่ส่องกระจกไงมันคิดว่ามัน เห็นในซูโม่แล้วเห็นซูโม่ขาวคิดว่าเหมือนตัวเองยูฟ้ามานี่มาฟ้ามา มา มาโชว์ตัวซิทำไมให้ลูกหล่อจังเลยให้ลูกหน้าตาดีกันหมด ทำไมลูกหนูหน้าตาดีหมด มามันเหมือนพ่อไหม มามาโชว์ตัวหน่อยเลย หืม สวัสดีค่ะจิ้มได้เลยโอ้ยูมิจะโชว์ตัวเหรอลูกแล้วลูกไปไหนหมด ใคร อ่ะไปลงไปเล่นได้แล้วพอ นัตโตะ นัสโตะอยู่ในนี้เหรอ ซูโม่กับนัสโตะโอ้โม่กับนัสโตะอยู่ในนี่อยู่ในช่องนี่ มาคู่ขนสั้นอันนี้คือคู่ขนสั้น ตัวเล็กที่ถูกต้องตัวนี้ค่ะแต่ว่าต้องไปดามหูเขา แต่ตาก็เหมือนแม่ตาน้อยตาสีฟ้าเราตาน้อยๆตาพวกนี้น้อยใหญ่เนี่ยหัวมันพ่อหน้ามันพ่อนี่คือชีวาว่าที่ถูกต้องแต่เขาอ้วนนมเฉยๆหมอบอกเขาตัวใหญ่เพราะนมแม่เขาดี ตัวอื่นเขาไม่ได้กินนมแม่ไงที่เขาขายอยู่ในฟาร์มเขาก็ให้ยานมแฟดพี่พี่ ถ้าดามหูนี่ก็คือแจ่มเลย ง่วงตลอดไอ้โม่น้อยไอ้โม่น้อยง่วงตลอด นี่นาสโตนี่นิสัยดีตัวนี้นิสัยดีเนี่ย หน้าเหมือนยูฟ่าเดะปากตาเหมือน อ๋อ อืมปากตุ่นๆคือพอหนาครับ แต่ว่า body จะไม่เท่าตัวนี้ตัวนี้จะ body ถูกต้องของชิวาว่าเนี่ยตัวเล็ก แต่ต้องไปดามหู ไม่ดามไม่ทันแล้วแหละเพราะปกติแล้วเขาปล่อยสองเดือนเกิดขึ้นอาทิตย์หนึ่งเขาก็ดามแล้ว ยูกิบอกว่าให้เป็นเป็นธรรมชาติไม่ดามน้อง หูตกหมดเลย ชิวาว่าหูตูบ ชิวาว่าหูตูบหมดเลย ตาจะเป็นคือพี่ๆตาฮักจ้าน่ารักคู่นี้ขนสั้น แต่ว่าสีสีตัวนี้แอบเข้มเหมือนยูฟ่าด้วยแต่ก็มีส่วนของยูมิเยอะ อันนี้หน้าเหมือนยูมิ อืมอืมตาน้อยๆนี่ ตาน้อยๆขาวๆคุณตาคุณยายขาวๆคุณปู่คุณย่าก็จะสีน้ำตาล สีน้ำตาลเราเห็นกรรมพันธุ์เขาหมดนะเขาเราไปที่ฟาร์มเขามันมีแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ครบ คนละตระกูลคนละตระกูลเลย ซูโม่ง่วงตลอดเวลาใช่เขาเขานอนเก่งแล้วเขาก็ไม่สูงไม่โซนตัวผู้ไม่ใครโซนหรอกมีโซนตัวเดียวนั่นแหละมิโซซุปทำเพื่อนตัวนี้ก็โซนตามภาษาก็จะ friendly จะห้ามเพื่อน นอนนะคุณยายกล่อม คุณยายจะกล่อมถ้าเขาอยู่ด้วยกันน้องจะร้องตลอดจะกัดน้องตลอดมิโซะ กัดพี่กับน้องซูโม่เป็นพี่นะซูโม่คลอดก่อน โม่เป็นพี่แต่ว่าสู้อีโซไม่ได้ครับอีโซมันแรงครับ อีมิโซมันแรงครับอีโนมิโซเหรอครับ ครับผม นะ จัดการมันเลยครับ นั่นแน่ สวัสดีนะคะ อ๋อใช่ไหมคะนัตโตะก็กลัวเหรอลูก กลัวมิโซะ มิโซะแสบสุดในบ้านเนาะ เด็กแสบ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เด็กแฉบ เด็กแฉบ อืม หน้ายาวๆน่ะชั่วโมงน้อยหน้ายาวๆ จิ้มได้เลยนะคะตะกร้าที่ปักหมุดตะกร้าที่หนึ่งมาร์คทองคำนะคะ สองเก้าศูนย์ได้สองหลอดเด้อใช้ได้ยี่สิบครั้งขึ้นไปปกติแล้ว เปิดพารามาสี่เก้าทำไมทำลูก ลูกทำลูกทำไม บอกฝ่าไปซอยลูกทำลูกทำไมอะมิจัดการมันที่ฝ้า ทำลูกทำไมบอกฝ่าเรียนใส่เลย ไม่ให้ลูกกินนมน่าจะเจ็บ บอกว่าฝ้าแบบมีปัญหาเลย มันไปบังคับยูมีให้ลูกกินนม จัดการเลย เออไม่ให้ลูกกินนมจัดการ ไปเร็วนอนให้ลูกกินนมบอก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อูด้งหิวนม มันสิเจ็บแหละ หมอบอกมันก็ไม่หวานแล้วมันไม่มีค่อยไม่ค่อยมีน้ำแล้วเนาะลูกเนาะ ให้ยาเลยเดี๋ยว กินนมกินนมไอ้นั่นเอา สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อุ้มไม่เหงาแล้วหลานสี่ตัวไม่เหงาไม่เหงาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออสวัสดีเออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะใหม่คุณยายสอนยังไงสวัสดีครับครับสวัสดีครับเออครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีค่ะก่อนสองตัวนี้สอนได้สวัสดีค่ะก่อนลูกครับผมซูโม่สวัสดีเหรอลูกสวัสดีครับครับผมเขาจะยกมือได้กันว่าสวัสดีสวัสดีครับครับผมครับผมเก่งมาก อ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะกัน <laughs> โอ้ยพอได้ฮอนพี่น้องขนาดหลานเป็นหมาด้วยเนี่ยอย่าไปทำไปทำอืมอืมอ่ะโชว์ในไลฟ์ตื่นแล้วโชว์หน้าตาหล่อๆหน่อยครับตื่นแล้วนะครับตาตีตีตื่นแล้วนะครับตาตีตีนะก็ตื่นแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บก่อนรักกันรักไหมอืมรักอืมรักจังเลยไหนไหนคนนี้รักไหมคนนี้รักไหมคะรักไหมอืมคนนี้ก็รักอยู่นี่ใกล้ๆแฟชั่นใกล้ๆไปเปลี่ยนตั้งหูแล้วก็ไปเปลี่ยนไหนนั่นพร้อมวันไปอะไรนะจะไปเปลี่ยนไอ้เบอร์หรือเปลี่ยนอะไรโทรศัพท์นี่แหละมันใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเขาแบบนั่นแหละพ่อก็ไปพ่อตามไปแล้วพ่อไปซื้อไอ้นั่นชาบูพ่อตุ้มเอารถกระบะไปแล้วมันใกล้ๆนี่เองค่ะเออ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 ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเขาเจาะเข้าใจมาค่ะเขาเจาะเข้าใจมาแล้วตากแดดมาซัดมือเนี่ยเห็นงานเมื่อยตากแดดว่าสินอนพักผ่อนคือดีดดงดงบุเนี่ยดีดดงดงดีดดงดงอดีตดงดงอดีตดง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 อืมรักไหมรักไหมโอ้รักรักไหมครับโอ้รักมากรักไหมคะรักมากคุณตามมาแล้วคุณตามมาแล้วตัวเขาจะน้อยนี่ตัวชิวาว่าแถชิวาว่าแถนั่งตรงนี้เลยตะกร้าที่เท่าไหร่เนี่ยตะกร้าที่ปักหมุดเลยนะครับตะกร้าที่ปักหมุดเลยนะครับวูชึงขั้นละพี่น้องขั้นเล่นขั้นหุ่มขั้นหุ่มยังหุ่มขั้นหุ่มยังหุ่มขั้นหุ่มยังอ้วนเนี่ยน่ะแย่งกันทุกตัวเลยสี่ตัวนี้เขาก็จะวิ่งหาเราแล้ววิ่งตามมาแล้วตามมาแล้วเร็วๆวิ่งรับตาก่อนมาเร็วๆเร็วๆนัตโตอยู่ไหนเอมิโซอยู่ไหนนู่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 นมาแล้วมาแล้วเออเออห่วย เห็นมือเห็นมือค่ะเขียวซูน่ะไปไปไปรับตาก่อนมาไปรับตาก่อน ไปเร็วห้าสี่สามสองหนึ่งวิ่งรับเลยนะ โอเคไหม สวัสดีให้ดูก่อนสวัสดีก่อนอ่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเร็วมาเร็วตามมาเร็วไปวิ่งรับตาเร็ว
เอ๊ะผู้ไหนก็บอกมาครับตาปะ
อืม
ไหนก็บอกมาครับตาปะ
นั่นจะไปรับทุกตัวเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แล้วอุปโลกจากความเป็นคุณตาคุณยายปะนะ <laughs> ขำมากเลย สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีนะคะเก่งแล้วขอบคุณค่ะ
มาตะเอ๊ะตะเอ๊ะตะ
จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลยนะคะ
แมวมันคือถอดหลายกว่าแมวมันคือถอดหลายกว่าแมวมันคือถอดหลายกว่า
อ่า บางหนึ่งนี่ ซุ่มขนมาอยู่น้ำไข่ซุ่มขนเกียนมันขึ้นมาพักกันนอนนี่ไต่สั่นอะไรไหมเถอะ
เออ เออ แมว มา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 อย่าขี้ดื้อมาอย่าขี้ดื้อ
เตียงตัวจ้ะ มิโซนี่ยังมานอนเลยเท่ากันเนี่ย
ขี้ดื้อ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้ลูกให้เสี้ยนลูกให้เสี้ยนลูกแม่ว่าต้อง
แล้วหลานน่ารักน่าฟัดอุ้ยสุดยอดเลย
แม่พอแล้วแม่ แม่เฒ่าแล้ว
อืมอืม
ให้เสี้ยนลูกวันไหนให้เสี้ยนลูก
อุ้มแน่อุ้มแม่นะ
มามามาพ่ออุ้มพ่ออุ้มมามามาพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
โอ้ยพ่อพ่อพ่อโมเหี่ยว
อืม
ไต่นั่นไต่เก้าอี้
เหี่ยวกันเหี่ยวกัน เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยว
ไต่เก้าอี้เด้อ
อ่ะสามจุดเลยผู้ใดเหี่ยว สามจุดเลย
ไม่อู้สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เมื่อเมื่อเมื่อถอยถอยถอยพอเช็ดเหี่ยว
ขอบคุณมากๆค่ะ
ถอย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  เออนั่นละถอยถอยถอยพ่อเช็ดเอง ยูมีโอต้อง ยูมีเกียงละ
เนี่ยอยู่ใต้นะ
เหี่ยวสามตัว
กับหัวจะตื่นตื่นแล้วมาย้ายมาอุ้ม
เออ
ปกติแล้วยูมีอ่ะฮอดบ่ฮู้จักความสำรวจซ้ำน้อยซ้ำน่ะ เหี่ยวใส่เฮา ซ้ำน้อยซ้ำน่ะเหี่ยวใส่เฮาเรื่อยคันมันปวดเด็กพวกเนี้ยจะ ต้องลงอันนี้บ่ได้ย่องมันเด้
งอกมาแล้ว
จะต้องลงเป็นพื้น
งอกมาแล้ว
ยูมีน่ะอยากเหี่ยวใส่ที่นอนก็เหี่ยวจนกว่าสิโซสิฝึกได้แต่แต่ตอนเนี้ย ยูฟ้านี่บ่เหี่ยว มันจะจองชี้ๆแล้ว
ต้นหมูเหี่ยวแต่ที่นั่น
อ่าบ่เหี่ยวใส่ที่นอน แต่ยูมีจะจอง โดนแต่ยังค่อยฝึกได้เป็นสาวยังค่อยฝึกได้
เอาไว้มันเป็นสาวเสียละ ไงมากทำไหนทำหนึ่งก็ได้ลูกแล้ว มันเป็นสาวยังไง
สาวแล้วมันสองปีกว่าแล้วไหม ถ้าเป็นคนมันก็สามสิบแล้ว เท่าแล้วตอนนั้น
ผู้ใดนี่คือรอเลยนี่ นี่โคตรหล่อเลย
บางใดเนี่ยพ่อไปขอกินนมแม่แม่กัดพ่อกระโดดใส่ยูมีเลย มันไม่เคยไฟยูมีนะยูฟ้ามันไฟที่กัดลูกอะ
ทนบ่ได้
เออ
รังเกียจลูกบ่ได้
แมนยูฟ้ามันเอาลูกที่ดี ขอบคุณนะคะ หลานๆหน้าฟัดหน้าฟัดมากๆค่ะ จะได้แกที่ได้อันเฮ็ดแนวกินแล้ว
อืม ไม่น่าฟัดแต่ละหลานนะ ยายก็น่า
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะไม่อยากละฟ้าพักกันญาติอันนั้นกันไปใส่บนอย่างนี้เลยนี่ มันหาอย่าง เอาเปิดให้มันออกในบังกัดแล้วพ่อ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 กัดโม่มิสุทำโม่
มิโซะ
มิสุหยุดหยุดหยุด
เก่งหลายเก่งหลาย
กัดหูบักโม่
เก่งหลายหัวหยอง
สอยเวด
เก่งหลายแล้วหัวหยองเลย
พอพอมานี่มานี่มา
เก่งหลายแล้วหัวหยองเลย
มาอย่าไปทำ อย่าทำอย่าทำพี่
ไป ไปขายของ
นี่ เฮ็ดพี่เฮ็ดน้องหมออาการ
คนหัวหยอง
ไปยังก็ไปเฮ็ดกับบังเฮ็ดตาดูน่ะอย่าไปทำ
อ่า
ไปทำคนนั้นคนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นดูดูมันทำตาทำตาอิจฉาไหม ตัวร้าย นางร้าย
มันนิ่มจ๋าว